อย่าท้อขอให้สู้ต่อไป ใจอย่าหมดไฟ เร่งไฟใจ ให้ลุกโชน หนึ่งกำลังใจ จากฉัน อีกหนึ่งคน จงฮึดสู้และอดทน ดิ้นรน ก้าวข้ามความเศร้า น้ำตา อย่าให้ไหล ออกมา กลั้นไว้เถิดนา เสียเวลาจมใต้ความเหงา สลัดทิ้งไป ปลุกใจคลายความปวดร้าว กอดคอกันไปพวกเรา หนุ่มสาวก้าวเดินต่อไป ปลดเกียร์ถอยหลัง โยกขึ้นเกียร์เร็วเดินหน้า ขับใจวิ่งหนีน้ำตา ไปหาพื้นที่สดใส ปลายทางรอยยิ้ม เส้นขาวเข้าสู่เส้นชัย กอดคอจูงมือก้าวไป กระตุ้นใจ ไม่ให้อ่อนล้า ช่องทางเชื่อมโยง ลานน้ำใจ พากันก้าวไป สู่เป้าหมาย ที่ไขว่คว้า ถ้าหากใครล้ม ฉุดกันช่วยดึงขึ้นมา พร้อมกันวิ่งไปข้างหน้า ศรัทธาคนสู้ ไม่ถอย ปลดเกียร์ถอยหลัง โยกขึ้นเกียร์เร็วเดินหน้า ขับใจวิ่งหนีน้ำตา ไปหาพื้นที่สดใส ลายทารอยยิ้ม เส้นขาวเข้าสู่เส้นชัย กอดคอจูงมือก้าวไป กระตุ้นใจ ไม่ให้อ่อนล้า ช่องทางเชื่อมโยงลานน้ำใจ พากันก้าวไป สู่เป้าหมาย ที่ไขว่คว้า ถ้าหากใครล้ม ช่วยกัน ฉุดดึงขึ้นมา พร้อมกันวิ่งไปข้างหน้า ศรัทธาคนสู้ ไม่ถอย